สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้าใสในต่างแดนค่ะ จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆที่พบปะในชีวิตเนาะค่ะ จากสิมาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ก็สิมาเว้าอ่าเรื่องเกี่ยวกับที่อ่าเข้ามาในบ้านพ่อใหญ่แล้วเป็นจั่งใดเนาะจ้ะกับแม่ย่าเนาะค่ะ เพราะว่าปกติอ่าขึ้นชื่อว่าแม่ย่ากับลูกไผ่แล้วสิบ่ถูกกันเนาะจ้ะ แต่นกสิมาแชร์ว่าเป็นจั่งใด มาฟังกันกับนกเลยนะคะ ตั้งแต่นกเข้ามาอยู่สวีเดนมื้อแรกเนาะ ตั้งแต่มาเหยียบอ่าสวีเดน นกมาเห็นบ้านก็คือย่าเพิ่นซื้อของมาให้เต็มแล้วแล้วก็เต็มตู้เต็มหยังแล้วซื้อของมากินมาเมี้ยนเรือนแล้วก็มาแต่งบ้านแต่งหยังให้จัดดอกไม้ซื้อดอกไม้มาเพราะพ่อใหญ่ไปอยู่เมืองไทยเป็นเดือนเนาะ แล้วบัดทีนี้เราก็มาจัดอ่าแจกันดอกไม้ซื้อดอกไม้มาใส่ให้ตกแต่งอย่างงามเลย เฮ็ดขนมเค้กมาไว้ถาดหนึ่งแล้วเอามาไว้ให้กินแล้วก็ขนมหลายๆอย่าง เพราะว่าช่วงโคโรนาพอดีนะจ๊ะช่วงไวรัสมันเข้าพอดีย่าก็บ่ได้มาดอกแต่ว่าอ่าบ่เห็นตัวย่าดอกเราเราแค่มาก่อนก่อนเฮาจั่งซี้นะ แต่ก็ได้รับความอบอุ่นจากเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดขนมมาส่งทุกๆสองมื้อนะคะสองมื้อแม่ย่าเลาสิเฮ็ดขนมมาส่งลูกชายเพิ่นเพราะว่าพ่อใหญ่เคนเนตนี่เป็นลูกชายเดียวนะคะเป็นลูกชายคนเดียวของเพิ่นครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็อ่าดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ฮักกันดีดีฮักกันแพงกันแม้กระทั่งลูกชายเพิ่นเนาะจ้ะอ่ามันเป็นอิหยังที่เราบ่เคยได้รับ แต่ว่าเราก็ได้รับความอบอุ่นมาจากอ่าครอบครัวของพ่อใหญ่เนาะค่ะ แม่เพิ่นก็จนว่าอ่ากักตัวสิบสี่ สิบห้ามื้อเสร็จแล้วเนาะแม่เพิ่นก็เชิญไปกินข้าวเนาะจ้ะไปกินข้าวบ้านเพิ่นก็ไปกินข้าวบ้านเพิ่นบัดทีนี้อ่าพ่อใหญ่ก็บอกแม่เพิ่นว่าว่านกกี้กินเอ่อกินมีดบ่เป็นเด้อย่าเลาเฮ็ดอาหารฝรั่งให้กินเนาะจ้ะอ่าจะมีชุดแรกชุดสองชุดสามเนาะชุดสามเป็นอาหารว่างเนาะก็กินนำเพิ่นไปแล้วก็เอาตักนั่นตักนี่มาให้เนาะแม่ย่าแล้วก็แล้วก็บอกว่าอ่าเฮ็ดเฮ็ดกินนี่ในเนื่องต้อนรับนกกี้ที่มาอยู่สวีเดนเฮาก็ฟังแล้วเฮาก็แบบ มันบ่มีผู้ใดที่มาเฮ็ดอาหารรอเฮาจั่งซี้นะแล้วบัดทีนี้แล้วก็เพิ่นต้อนรับเราแบบอบอุ่นแล้วเราได้ยินเพิ่นเว้าแล้วเราก็เลยโอะน้ำตาไหลเนาะน้ำตาไหลแล้วเราก็เข้ามากอดย่าก็เข้ามากอดเราก็บอกว่าอั่นบ่เป็นหยังถึงนกกี้บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีไผมามาอยู่ในครอบครัวนี้ก็ส่ำว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเพิ่นก็เว้าแบบ ก็โอเคเนาะจ้ะเพิ่นก็รู้เพราะว่าลูกชายเพิ่นเว้าทุกๆเรื่องเกี่ยวกับนกให้ให้แม่เพิ่นฟังให้พ่อเพิ่นฟังให้ลูกเพิ่นฟังจั่งซี้นะ อ่ามันก็เป็นอิหยังที่ดี แล้วก็เพิ่นก็จะดูแลเอาใจใส่ เวลาช่วงเทศกาลเพิ่นก็สิซื้อของมาเฮ็ดกินหรือว่า ช่วงเทศกาลเพิ่นจะเฮ็ดอาหารมารวมญาติกันอยู่บ้านพ่อใหญ่เนาะจ้ะนกก็จะเป็นแค่ลูกมือซื่อๆมีนอกนั้นก็มีแต่ย่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะเอ่อดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากๆเลยกับครอบครัวนี้เนาะแต่ว่านกเป็นคนที่แบบว่าเอ่อ บ่อยู่ซื่อๆเนาะส่วนมากเวลาคือเฮามาสวีเดนจั่งซี้นกมักอยากรู้อยากเห็นอิหยังหลายๆอย่างที่อยากสัมผัสจั่งซี้เนาะค่ะ เอ่อนกก็บอกพ่อใหญ่ว่า บอกว่าเอ่อที่รักข้อยอยากเอ่อลองไปกินอาหารไทยเบิ่งปกตินกก็เฮ็ดกินเองอยู่นะจ๊ะแต่ว่านกอยากไปสัมผัสว่าคนไทยมาต่างแดนเป็นจั่งใดร้านไทยเป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะค่ะ พ่อใหญ่ก็พาไปกินแล้วนกก็เอ่อได้เห็นได้รู้หลายๆอย่างแล้วก็ แม้กระแต่ในในเมืองในเมืองจั่งซี้เนาะในเมืองลีเชอปิง เวลาพ่อใหญ่อยู่บ้านนกก็ขอเลาย่างออกไปคนเดียวก็นกก็สิออกไปเบิ่งไปเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้นกก็กลับมาเองซี้เนาะถึงแม้เลาสิพานกไปอ่าสต็อกโฮล์มก็ตามไปสต็อกโฮล์มจั่งซี้นกก็ ไปบ้านลูกชายเพิ่นเนาะพ่อใหญ่ก็สิอยู่บ้านลูกชายเพิ่นนกก็ ก็บอกพ่อใหญ่ว่าอ่าข้อยบ่บ่อยู่เด้อข้อยออกไปย่างเล่นข้างนอกเด้อนกก็จะว่าจั่งซี้เนาะเพราะลูกชายเพิ่นก็สิมาอ่าตั้งปักหมุดอยู่ในโทรศัพท์ให้นกเนาะว่านกกี้เจ้ากลับมาบ้านให้ถูกเด้อนกก็บอกว่าอ่าถ้าข้อยกลับมาบ่ถูกข้อยสิโทรมาบอกเด้อนกก็ว่าจั่งซี้โทรมาบอกแล้วเจ้าเจ้าค่อยไปรับข้อย เพิ่นก็พากันหัวเราะเนาะนกก็ได้น้ำขวดเดียวนกก็ออกไปย่างเล่นหมดมื้ออั่นอยู่สต็อกโฮล์มน่ะ นกก็ไปเห็นหม้องนั้นหม้องนี้นกก็แบบว่าเออเราสัมผัสใหม่เราอยากเห็นอยากความท้าทายของเราหลายๆอย่างเนาะ สองอย่างที่นกยังบ่ได้สัมผัสอยู่นี่ก็คืออ่าการขึ้นรถไฟกับรถเมล์เนาะจ้ะ บ่แม่นว่านกเป็นคนดัดจริตเนาะนกก็บ่ได้เป็นคนห่างคนมีดอก ตั้งแต่อ่า เกือบจะยี่สิบปีแล้วที่นกเอ่อบ่ได้ขี่รถเมล์รถโดยสารเนาะค่ะนกก็สิขี่แต่รถเจ้าของเพราะว่านกเป็นคนเมารถเนาะเป็นคนเมารถมากๆเลยถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปไสฮอดไสฮอดกันแต่ถ้า อ่า พอมีรถแล้วนกก็อ่าขี่แต่รถปิกอัพเจ้าของเนาะไปไสมาไสมันก็สะดวกสบายกว่าจั่งซี้อีกอย่างหนึ่งบ้านเราก็จั่งว่าเนาะรถมันติดหลายเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้เมารถเมาลา จริงๆแล้วนกบ่แม่นว่าเอาแต่สิ่งที่ดีๆมาเว้าเดะจ้ะนกอาจจะเป็นระยะสั้นๆที่นกมาอยู่กับเพิ่นได้สองปีแล้วมันจะเป็นนกจะพบปะแล้วก็เจอสิ่งที่ดีๆมากกว่า นกยังบ่เจอสิ่งที่บ่ดีเนาะจ้ะถ้านกเจอ ในอนาคตมันก็บ่แน่เนาะนกก็จะเอามาเว้าแล้วก็เอามาแชร์คือกันประสบการณ์ที่เห็นหลายๆคนเขาเอามาแชร์ที่พบปะ เจอกับเจ้าของนะคะเส้นทางแต่ละทางแต่ละคนอาจจะย่างไปเส้นทางเดียวกันแต่ระหว่างทางแต่ละคนอาจจะเจอบ่คือกันเนาะค่ะ แต่สำหรับนกนกยังบ่เจอสิ่งที่บ่ดีนกก็เลยยังเว้าบ่ได้เนาะค่ะยังบ่เคยเจอเลยนกก็เลยยังเว้าบ่ได้ เอาไว้โอกาสหน้านกสิมาทำคลิปใหม่นะคะแต่นกยอมรับว่าครอบครัวเพิ่นอบอุ่นมากๆเลยโอกาสหน้านกสิมาเว้าใหม่นะคะขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ